นเหมือนเขามีโรคใครว่าอย่างนี้ นะ เร็ว ระวังนะดวงไม่ดีนะเนี่ย แฟนคุณก็แฟนคุณดวงไม่ดีนะไปทำบุญให้แฟนคุณหน่อย นะทำบุญ
ปล่อยสัตว์ ปล่อยสัตว์หรือว่าไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้
นะ
ทำบุญลงศพก็ได้
เจ้าชื่ออะไรเจ้าต้องพิมพ์ชื่อมาก่อนสวดอาจารย์คะสวดมนต์ดียังไง สวดมนต์เป็นมิตรกับพวกเหล่าเทพพรหมเทวดา
ผีด้วย
ผีผีที่อยู่แถบ
เจ้ากรรมนายเวร
อาจารย์โอเล่าเร็วนะอาจารย์โอจะเล่าให้ฟังอาจารย์โอเล่าสิ เร็ว
ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ เอ เจ โอ สิริกรนะคะ user นี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม ไม่มีเลย
การสวดมนต์น่ะ ในมหาจักรวาลเนี่ยการสวดมนต์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการบูชาเป็นการสาธยายธรรมและเป็นการรักเขาเรียกอะไรเป็นการ เป็นการรักษาคำสอนของพระพุทธเจ้า